สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Blender นะครับ 3D เวอร์ชัน2.79 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการ engrave นะครับหรือการเจาะวัตถุนะครับโดยการใช้ Boolean Modify นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับวัตถุต่างๆ ได้นะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัว text เนี่ยนะครับเป็นการสาธิตนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาที่หน้า Blender นะครับ ผมจะ Startup File นะครับ New แล้วก็ Reload Startup ผมจะใช้ Cube เนี่ยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สร้าง text ขึ้นมานะครับ Shift A นะครับ แล้วก็ไปที่ text นะครับ ผมก็จะใช้ text เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเขาขึ้นนะครับ RX นะครับ 90 นะครับ แล้วก็ไปที่ front view นะครับ โดยการกดเลข1นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาอยู่ข้างหน้านะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการ extrude เขานะครับ มาที่หน้าต่างขวานะครับ หน้าต่างขวา ตรงนี้นะฮะ ขยายเขาขึ้นมานิดนึงนะครับโอเคเข้าไปที่ data นะครับ data ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ geometry นะครับ ไปที่ extrude นะครับ ทีนี้ ผมจะใช้ point 2 นะครับ จุด2นะครับ ทีนี้เห็นไหมเราจะได้ความหนาของเจ้าตัว text ทีนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะได้หนาบางอะไรยังไงก็เซตเอาเองครับ ทีนี้ผมก็จะดันเขาเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นความลึกที่เรา จะใส่เข้าไปในตัววัตถุนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องแปลงนะครับ แปลง เปลี่ยน ให้เป็น mesh นะครับ โดยการกด Alt C นะครับ แล้วก็ mesh from curve นะครับ ตรงนี้ทีนี้ text เราจะเป็น mesh แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถ edit ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เจาะเข้าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ Boolean Modify กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ เดี๋ยวเราเลือก cube ก่อนนะครับ ตรงนี้คลิกไปที่ cube นะครับ แล้วก็มาที่ modify ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ add modify นะครับ แล้วก็เลื่อน boolean นะครับ boolean modify นะครับ ตรงนี้เลย คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเนี่ยนะครับ ตรง operation นะครับ ให้เป็น different นะครับ ทีนี้เราก็มาที่ object นะครับ เราก็จะเลือก text นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ apply ทีนี้วัตถุเราก็จะถูกเจาะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ delete เจ้าตัว text นี้ทิ้งก่อนนะครับ เห็นไหมแค่นี้เองครับ วัตถุเราก็จะถูกเจาะเข้าไปได้แล้วนะครับ หรือ engrave เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบนะครับ สำหรับการ engrave นะครับ หรือการเจาะวัตถุนะครับ สวัสดีครับ